บางคอมเมนต์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นทาง eveandboy หรือว่า DNA ถ้าจะออกมาชี้แจงหรือออกมาขอโทษ ไม่ต้องเอาศิลปินออกมา เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับศิลปินเลยเกี่ยวกับทางผู้จัดและคนที่ดีลงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่มันคืองานแฟนมีตหรือว่างาน Best Selling Award กันแน่ส่วนนักข่าวมือถือ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ความรู้สึกของแฟนคลับ หรือว่าดูแลลูกค้าไม่ดี แต่บางคอมเมนต์สงสัยว่านี่คือการหลอกลวงผู้บริโภคและโฆษณาเกินจริงหรือไม่ ตอนนี้ไม่ว่าแฟนคลับ หรือผู้คนที่สนใจในเรื่องนี้เนี่ยเริ่มสงสัยว่าที่ประกาศก่อนหน้านี้เนี่ยมันคืองานแฟนมีตนี่นา แต่กลายเป็นจัดงาน Best Selling Award โดยมี Big Surprise คือเชิญมาร์คต้วน เผยเคล็ดลับความ Shining Universe เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือจะบอกว่า GOT7 เนี่ยเขาดังมากในไทย แล้วพอแฟนคลับเยอะขึ้น ก็มีการเชิญศิลปินมาจัดงานต่างๆ นานา แต่ควรจะทำได้ดีกว่านี้ไง อย่าทำงานเหมือนอะไรก็ได้แบบแฟนคลับยอมหมด แฟนคลับรักศิลปินของเขามากจริง แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกเสียเปรียบเนี่ยเขาก็จากไปได้นะ ตอนนี้คอมเมนต์ของหลายคนไม่ได้ต้องการคำขอโทษจากโทรศัพท์ ทุกคนต้องการให้ออกมาขอโทษผ่านสื่อ กับการกระทำผิดครั้งนี้และชดใช้ด้วยเงิน